สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้องสิชวนมากินอันตำ <laughs> ตำซั่วเอาตำมั่วปุ๊พี่น้อง มันมีหลายอย่างใส่นะจ๊ะ ใส่ขนมจีน ใส่แครอทใส่มะละกอ ใส่ผักกาดดองผักกาดดองนี่เองจ้ะ แล้วก็ใส่ซีฟู้ดหน่อยนึง <laughs> ก็เลยบ่รู้ว่าตำมั่วคือตำซั่ว <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจะค่อยเชื่อเบิ่งเด้อ นี่จ้ะพี่น้อง บ่รู้ว่าสิกินเมิดหรือบ่เด้อบัดทีนี้มันหลายนะจ๊ะย่านกินบ่เมิดกะจ๊ะเบิ่งเนาะพี่น้องว่าจะกินเมิดหรือบ่แล้วก็มีผักสลัดจ้ะ ผักสลัดกับ อันคนรู้จักมันให้มาจ้ะพี่น้องบ่ได้ซื้อดอก <laughs> พี่น้องแซ่บ เผ็ดเปรี้ยวหวานเผ็ดทำบ่หลายเด้อจ้ะเพราะว่าหนูกินเผ็ดได้บ่หลายแซ่บท้องจ้ะพี่น้อง <laughs> มาจ้ะพี่น้องสิมาเบิ่งดูว่าหนูสิกินเมื่อถึงบ่หลายได้นี่พี่น้องเดี๋ยวหนูสิเอาบ่วงก่อนจ้ะ เอาบ่วงก่อน นี่พี่น้องบ่แม่นน้อยๆนี่หลายได้นี่เบิ่งแหม <laughs> ว่าสิกินเมื่อจะบูพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ะพี่น้องมากินน้ำค่อยเด้อจ้ะ จ้าพี่น้องก่อนหนูสิกินหนูก็ขอบคุณเด้อพี่น้องทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อจ้ะพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องหนูเนาะจ้ะหนูก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนคือกันจ้ะพี่น้องขอบคุณได้ๆเด้อจ้า มาจ้ะพี่น้องมากินน้ำค่อยเนาะ น้ำไว้กินบัดเพชรนะจ๊ะ ใส่พริกสี่เม็ดจ้ะพี่น้อง ยันเพชรกินบ่ได้ หนูขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะ หลายขนาดพี่น้องเอ้ย ผักก็เจ้าปลูกเองพี่น้อง แซ่บอย่าบ่ขม กินผักหลายๆ กรอบขนาดพี่น้อง คำนี้ใหญ่ นี่จ้ะพี่น้องผักกะหล่ำ ส้มผักกะหล่ำ ทีแรกหนูว่าจะใส่อันนั้นนำ หน่อไม้ต้มนำพี่น้อง ย่านกินบุ้มเมดจ้ะ อันนี้ก็หลายขนาด หนูมักอันถ้าเป็นตำซั่วแบบนี้หนูมักใส่อันขนมจีนนำพี่น้อง ยุบไปอยากได้แล้วพี่น้องยุบรุดยุบรุด หอย ใส่ซีฟู้ดนำพี่น้องใส่เมื่อไหร่ดอก ใส่อย่างนั้น น้อยพักก็ใส่ยังน้อย ใส่ไปใส่มาก็ยังได้พี่น้อง มันจับจักรุด <laughs> โอ้ย แซ่บทั้งในพี่น้องเลย สิอิ่มเลยจ้ะพี่น้อง บ่ได้หมดเลย กุ้งก็ตัวน้อยๆ <laughs> ชอบกินกุ้ง ปลาหมึก เป็นซีฟู้ดรวมมิตรนะจ๊ะพี่น้อง อัดแข็ง อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บยังไงพี่น้อง เหลือน้อยนึง <laughs> อิ่มละ ถ้ากินเกิน พิกัดจะอยู่ยากพี่น้อง พอดีแซ่บบุกเพชรจ้ะพอดีกินเลย <laughs> พอดีแซ่บ ย้ายเอาก่อนพี่น้อง <laughs> จ้าพี่น้อง คลิปนี้หนูกับไว้สำนี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้ายังทักทายกันใหม่จ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย